สวยใช่ไหมคะ และราคาก็ถูกมากๆเลยค่ะ โดยระดับเจ๊อะจ่ายได้แน่นอนค่ะ แค่10 ล้านบาทเองค่ะเจ๊
ต่อให้ตายอีกกี่ชาติ ก็ไม่มีทางเป็นเจ้าของที่10 ล้านได้หรอก ทุเรศ แข่งกันออกดอกจริงดูดิสวย เอาโทรศัพท์ ฮัลโหล เอ้ามาถึงแล้วเหรอ ฉันอยู่ข้างบ้านน่ะรดน้ำต้นไม้อยู่เข้ามาได้จ้า สวย ดอกสวยเชียว ได้ปุ๋ยดีนะเนี่ยดูแย่งกันออกดอกใหญ่เลย ออกดอกเยอะดีฮะ
สวัสดีค่ะเจ๊
สวย เอ้ามาแล้วเหรอ
ค่ะ วันนี้เรียกหนูมามีอะไรให้รับใช้คะเจ๊
ก็คือว่าฉันเนี่ยอยากได้ที่ดินสวยๆสักผืนหนึ่งแต่ขอแถวๆชานเมืองนะ ว่าจะไว้สร้างโรงงานสักหน่อย แต่เรื่องราคาฉันไม่เกี่ยงนะ ถ้าฉันชอบเท่าไหร่ฉันก็สู้
พอดีเลยค่ะเจ๊ หนูอ่ะเพิ่งได้ที่ดินแปลงใหม่มาค่ะ สวยมากๆถูกใจเจ๊แน่นอนค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะ สวยใช่ไหมคะ
อืม
และราคาก็ถูกมากๆเลยค่ะ โดยระดับเจ๊อะจ่ายได้แน่นอนค่ะ แค่10 ล้านบาทเองค่ะเจ๊
อืม
แต่ว่าถ้าเจ๊สนใจเนี่ยก็ต้องรีบหน่อยนะคะ พอดีว่ามีลูกค้าอีกเจ้านึงเขาก็สนใจเหมือนกันค่ะ
อืม
แล้วเขาก็พร้อมจ่ายด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเจ๊อยากได้จริงๆเนี่ย หนูจะไปบอกฝั่งนั้นให้ได้ค่ะ ว่ามีคนซื้อแล้ว
อืมก็สวยดีนะ
ใช่ไหมคะ
10 ล้านก็ไม่แพง แล้วนี่เธอว่างอ่ะจะพาฉันไปดูได้เมื่อไหร่ล่ะ ถ้าฉันสนใจหรือว่าชอบอยากจะซื้อขึ้นมาเนี่ยฉันตัดสินใจได้เลยแล้วก็ฉันจ่ายเงินสดด้วย
งั้นเอาเป็นพรุ่งนี้เลยดีไหมคะ เดี๋ยวหนูจะโทรไปคุยกับเจ้าของที่ก่อน
อืม
แล้วจะส่ง location กับเวลาให้เจนะคะ
อืม
แล้วพรุ่งนี้เจอกันค่ะเจ๊
ได้ได้ได้ก็ได้ก็ได้ได้ พรุ่งนี้เจอกัน
ค่ะ หนูลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
จ้ะ อืม ดอกกำลังสวย โอ้ดอกเยอะดีจังฮะ ดู อืม
สวัสดีครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ นี่ใช่คุณกรณ์ที่เป็นเจ้าของที่แปลงที่นครนายกหรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ครับ มีอะไรเหรอ
คือพอดีว่าฉันน่ะเป็นนายหน้าขายที่ดินค่ะ แล้วพอดีว่าสนใจที่ดินของคุณนะคะ พรุ่งนี้ฉันจะพาลูกค้าเข้าไปดู ยังไงคุณช่วยบอกลูกค้าด้วยนะคะ ว่าที่เนี้ย10 ล้านค่ะ แล้วเดี๋ยวที่เหลือฉันจะจัดการเอง ลูกค้ารายเนี้ยรวยมากเลยนะคะ แถมจ่ายเงินสดด้วยค่ะ
แต่ที่ผืนนั้นผมขายแค่5 ล้านเองนะครับ นี่บวกเพิ่มตั้ง 50% เลยเหรอครับ
เอาตามนั้นแหละค่ะ แล้วเดี๋ยวฉันเพิ่มเงินให้คุณเอง แล้วพรุ่งนี้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห คนสมัยนี้ น่าเลือดจริงๆ
อ้าว น่าจะใช่ละที่ดินที่เรานัดนายหน้ามาดู ก็สวยดีนะ โอ้ย นัดไม่เป็นนัด เป็นนายหน้าซะเปล่า กลับให้ลูกค้าต้องมารอ แบบนี้มันใช้ได้ที่ไหน เดี๋ยวฉันจะไม่ซื้อซะเลยนี่ ทำไมอากาศมันร้อนแบบนี้ ผิวฉันเสียหมด นี่ถ้าอีก5 นาทีไม่มานะฉันกลับจริงๆด้วย โอ้ย เหงื่อเต็มเลย
คุณครับขยะในทิ้งตรงนี้ไม่ได้นะครับถังขยะอยู่โน่น
ฉันจะทิ้งตรงนี้ แกมาเสือกอะไรด้วย
อุ้ย
คนยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่ด้วย
มาแล้วค่ะเจ๊ ขอโทษนะคะที่ให้รอนานอ่ะ เป็นไงบ้างคะเนี่ย
เธอนัดฉันมารอก่อนฉันมาถึงก่อนเธอตั้งนานนี่ขนาดฉันเป็นลูกค้านะ
หนูขอโทษด้วยนะคะเจ๊ หนูขอโทษจริงๆค่ะ คือรถแถวเนี้ยมันติดมากเลยค่ะ
โอ้ยเธอไม่ต้องมาอ้างรถติดละไม่ต้องมาขอโทษด้วยฉันชักจะไม่อยากได้ที่แปลงนี้แล้วด้วย
เจ๊ใจเย็นๆสิคะ เจ๊ก็รู้นี่ว่าที่แปลงเนี้ยมีแต่คนอยากได้ แต่ว่าถ้าเจ๊ไม่เอาแล้วอ่ะ หนูก็จะโทรหาลูกค้าอีกคนนึง ลูกค้าคนนั้นอ่ะรวยมากเลยนะคะเจ๊เขาอ่ะจ่ายเงินสดแล้วก็จ่ายเร็วมากเลยค่ะงั้นเดี๋ยวหนูไปโทรหาเขาก่อนนะคะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เงินแค่10 ล้านอะ ฉันซื้อเอง ขนหน้าแข้งฉันไม่ร่วงหรอก
ค่ะ
วันเดียวฉันก็หาได้แล้ว
ได้เลย
แล้วมันยืนบื้ออยู่ทำไมล่ะรีบพาฉันไปหาเจ้าของที่ จะได้รีบซื้อรีบกลับ
ได้ค่ะเจ๊ เออ ตอนนั้นมีคนสวนงั้นเดี๋ยวเราไปถามเขาดีกว่าค่ะ
ไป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 รีบไป
ลุงคะขอโทษนะคะ คือเห็นคุณกรณ์เจ้าของที่ไหมอะคะเมื่อวานเนี้ยโทรนัดกันแต่หนูยังไม่เจอเลยอะค่ะช่วยไปเรียกให้หน่อยได้ไหมคะ
ผมนี่แหละครับเจ้าของที่แปลงนี้
เออใช่เหรอคะ
แม่ แกคิดจะหลอกฉันเหรอไอ้สกปรก สภาพอย่างแก เป็นได้แค่คนทำสวนและคนไดย่าเท่านั้นแหละ คิดจะมาอัปเกรดตัวเองเป็นเจ้าของที่ ต่อให้ตายอีกกี่ชาติก็ไม่มีทางเป็นเจ้าของที่10 ล้านได้หรอก ทุเรศ
<laughs> ผมไม่คิดเลยนะครับว่าผู้หญิงที่ดูดีมีฐานะอย่างคุณเนี่ยนอกจากจะมีจิตใจที่แย่แล้วเนี่ยนะครับยังมีจิตใจที่สกปรกอีกด้วยนะครับคุณมองว่าชุดที่ผมใส่อยู่มันดูสกปรกใช่ไหมฮะแต่ผมกลับมองว่าจิตใจของพวกคุณต่างหากครับที่สกปรก
นี่แกด่าฉันเหรอ
เจ๊ต้องใจเย็นๆนะคะ ไอคนสวนจะไปทำอะไรก็ทำเลยไปเดี๋ยวฉันโทรหาคุณกรณ์เอง
สวัสดีครับ
นี่ คุณคือคุณกรณ์จริงๆเหรอคะเนี่ยถึงว่าทำไมราศีนี่ดูจับมากเลยนะคะเนี่ย <laughs>
จริงๆด้วยค่ะ <laughs> คุณรวยขนาดนี้แต่ทำตัวติดดินทำเองทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
<laughs> ดีจริงๆนะคะเนี่ย
เอาละครับพอแล้วครับ ที่มาที่นี่กันวันนี้เนี่ย เพื่อจะมาซื้อที่แปลงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ พอดีผมเปลี่ยนใจแล้วล่ะครับ ตัดสินใจที่จะไม่ขายที่แปลงนี้ให้พวกคุณแล้วล่ะครับ
อ้าว
ทำไมล่ะตั้ง10 ล้าน ฉันซื้อเงินสดนะ
โอ้ จริงๆเงินเยอะขนาดนั้นใครก็อยากได้นะครับ แต่ผมคิดว่าพวกคุณเก็บเงินของพวกคุณเอาไว้เถอะครับ เพราะพวกคุณทำให้ผมรู้สึกว่าผมควรจะเอาที่แปลงเนี้ย ไปทำโรงเรียนให้กับเด็กๆได้เรียนฟรีพวกเขาโตขึ้นมาจะได้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีมีจิตใจที่งดงามไม่เอาเปรียบผู้อื่น ดีกว่าเอาที่แปลงนี้ไปให้พวกคุณ ที่มีจิตใจสกปรก ขอตัวนะครับ
เอา เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปสิคะ
ไอ้บ้านี่แกด่าฉันเหรอ
โอ๊ย
รีบกลับมาก่อนนี่จะรีบไปไหนอ่ะ
เงิน5 ล้านของกูไม่ได้สักบาท เฮ้ย
อ้าว นี่แกหลอกฉันเหรอ
อีโง่
อีบ้า
เฮ้ย
อีบ้าจริงๆเดี๋ยว เฮ้ยร้อนก็ร้อน <laughs>